XiaoAi 同学。
我在。
把德国掉。
你有壶，你想操作第几个？
求有。
关了。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง andmi นะครับ ก็สิ้นปีกันแล้วนะครับ ก็อวยพรปีใหม่กันเลยเนาะว่าขอให้มีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ที่รับชมช่อง andmi ช่องนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มกลับไปนะครับ วันนี้ข้างหน้าเรานะครับ มีกล่องพัสดุมาอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คือ Redmi Smart Display 8 นั่นเองนะครับ ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ถ้าใครหลายๆคนรู้จักนะครับ อย่าง Google Home นะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะ แล้วก็ Xiaomi เองเขาก็จะมี Smart Speaker ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นอีกขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับของเจ้าตัว Smart Speaker นะครับ ตัวนี้จะมีจอด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถใช้ได้แค่เฉพาะเวอร์ชันจีนเท่านั้น แล้วก็ตัวนี้นะครับมันราคาถูกมากนะครับ โดยเจ้าตัวนี้ที่ราคาข้างนอกเขาขายกันเนี่ย ราคาแทบจะไม่หนีห่างจากเจ้าตัว Mi Smart Speaker ที่เป็นเวอร์ชัน Google Home นะครับ มันจะหนีกันไม่มากเลยนะครับ ถ้าไปหาดูดีลดีๆนะครับ เจ้าตัว Redmi Smart Display นี้ขึ้นมานะครับ ตัวกล่องนะครับจะเห็นได้ว่า เขาก็จะบอกถึง ดีไซน์ลักษณะหน้าจอของเขานะครับ ก็จะมี หน้าจอนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ ตัวขอบของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็มีเป็นทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่นโปรนะครับในจีนนะ แต่ตอนนี้คือเหมือนรุ่นโปรเนี่ยยังไม่ได้มีคนนำเข้าหรือหิ้วมาขายในไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งตัวโปรกับตัวไม่โปรเนี่ยต่างกันยังไงก็คือเจ้าตัวนี้ตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ต้องเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวโปรเนี่ยมันสามารถมีแบตนะครับแล้วมีหูหิ้วนะครับในการที่แบบเอาไปใช้ แต่ว่าความจริงเราถือมือถือก็ได้ไหมอ่ะเรามาดูนะครับหน้าตากล่องกันแล้วด้านหน้าเนาะด้านข้างก็จะมี Redmi นะครับเป็นสีแดงนะครับด้านล่างก็จะเป็นคำชื่อของเขาก็คือ Redmi นะครับ Smart Display 8 นะครับ ก็คือ 8 ของเขาเนี่ยก็คือหน้าจอขนาด 8 นิ้วนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะครับ ก็จะมีบอกว่าหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ มีกล้องนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มี สามารถเชื่อมต่อกับตัว Mi Home ได้หรือ Mi Gear นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการส่งข้อความสามารถใช้เป็นรูปได้ก็มีโหมดเด็กนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะ โหมดถนอมสายตาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ รอบนี้ ถือว่ามาดูด้วยกันนะว่าเจ้าของชิ้นนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าในไทยเนี่ยผมแทบจะหารีวิวของคนอื่นไม่เจอเลยนะครับ เราน่าจะเป็นช่องแรกๆเลยนะครับ โอเค มา พร้อมกันนะ1 2 3ปึ๊บโอ้โห ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นกล่องรีไซเคิลนะครับเป็นกล่องรีไซเคิลแล้วก็มีตัวเครื่องของเขาอยู่ข้างในนะครับ ด้านในถือว่าทำออกมาได้ดีนะในการแพ็คของดูเขามีฟองน้ำนะครับอยู่ข้างในไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นการใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะของแบรนด์ Xiaomi นะครับที่ หลังๆเริ่มมีแล้วนะครับซึ่งตัวเนี้ย ก็เป็นสินค้าที่ออกในปี 2020 นะครับมันก็ถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับ โดยเขาจะมีตัวเครื่องนะครับนี่ลักษณะตัวเครื่องเขา สวยงามเนาะดูสวยงามแอบดูคล้ายๆกับ ถ้าคุณดูข้างหลังครับเรามีขาตั้ง คล้ายๆกับแบรนด์ผลไม้แบรนด์หนึ่งนะครับ เหมือนจอแบรนด์ผลไม้แบรนด์หนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ครับสายชาร์จครับผมก็เป็นสายที่เอาไว้เสียบกับเจ้าตัวนี้เป็นไฟเลี้ยงนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวคู่มือที่เราอ่านกันทุกวันนะครับตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับตัวนี้จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดไม่มีภาษาไทยนะครับ มันมีแค่นี้เลยนะครับ <coughs> มันมีแค่นี้เลยนะ แท้ นี่ครับหน้าตาของเขา นี่คือหน้าจอนะครับแล้วก็เป็น ไอ้ลำโพงของเขานะครับ ด้านบนนะครับเขาจะมี3ปุ่มด้วยกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงด้านข้างสองข้างส่วนปุ่มตรงกลางน่าจะเป็นปุ่มกดตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้ดูใกล้ นะครับ มันจะการใช้งานมันจะเป็นยังไงเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ด้านหลังนะครับเขาจะมีคำว่าสกรีนว่า Redmi นะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ด้านบนของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีตัวกล้องนะครับตัวกล้อง ผมลืมบอกไปอีก2ตัวนะครับคือจะมีไมค์2ตัวเหมือนกับเจ้าตัวMi Smart Speaker นะครับตัวนี้ก็สามารถรับเสียงได้ดีมากขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีที่ระบายอากาศนั่นเองนะครับโอเค ลืมบอกอีกที ตรงนี้นะครับก็จะมี เป็นที่เสียบสายไฟเลี้ยงของเรานะครับเราก็จะมาแกะตัวกล่องไฟกันเลยไฟยาวๆรันยาวๆนะครับ ปลั๊กของเขานะครับถ้าเป็นของเวอร์ชันจีนทุกตัวเขาจะเป็นหัวแบนทั้งสิ้นนะครับถ้าใครมีปัญหาว่าซื้อแบรนด์ Xiaomi พี่ทำไมมันเป็นหัวกลมเสียบกับปลั๊กบ้านผมไม่แน่นเลยนะครับแนะนำว่าไปซื้อเวอร์ชันจีนครับคุณจะได้หัวแบนอย่างนี้นะครับหรือคุณจะไปซื้อหัวอะแดปเตอร์ที่เป็นเวอร์ชัน CN นะครับเห็นว่ามันส่งกำลังวัตต์ได้แรงกว่าด้วยซ้ำเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาเสียบเครื่องกันดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปิดแล้ว รอสักครู่ครับ มีการ reload นิดนึง ถือว่าบูตไวนะครับ กับเจ้าตัวนี้เนาะก็จะมี สามารถวิดีโอคอลได้นะครับ อารมณ์เหมือนโทรศัพท์บ้านในปี 2020 นั่นเองนะครับ รูปทรงสวยงามสามารถเหมาะกับไปตั้งในที่ทำงานโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยแบบในบ้านเวลาคุณ work from home อะไรเงี้ยคุณคุยอะไรเงี้ยได้ครับ ตัวนี้นะครับยังเป็นภาษาจีนล้วนทั้งหมดนะครับ
你好，我是小爱同学，请下载使用小爱音箱 App，根据提示添加音箱。
ใจความเขาบอกว่ากรุณาสแกนเพื่อโหลดแอปใน QR code ตัวนี้ เพื่อการใช้งานของเจ้าตัวไอ้ตัวเครื่องเนี้ยนะครับ ใจความประมาณนั้นนะครับ ให้โหลดแอปนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อแอปแป๊บนึง หลังจากนี้เราก็ไปดู VTR กับที่สอนการเชื่อมต่อแอปตัวนี้กันเลยครับผม
从底部上滑，可以返回主页。
พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ
从顶部下拉，
ก็จะสอนวิธีการใช้งานต่างๆนะครับผม
还有更多功能。
เดี๋ยวผมต้องลดเสียงนิดนึง
点击开启儿童模式，
นะครับ
有专属儿童
ก็จะมีโหมดเด็กนะครับ สามารถดูหนังดูละครได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ
还有距离保护、护眼模式，
ต่างๆนะครับ การตั้งค่านะครับ
视频完成
แล้วก็
多重保护，让家长放心。
การตั้งค่าในโทรศัพท์นะครับ
你学会了吗？
พอเสร็จวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะบอกให้เราอัปเดตนะครับผมก็กดโอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการ setting ติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ เห็นได้ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีแบบพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆเยอะมากเลย พวกหนัง Tom and Jerry อะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนซะส่วนใหญ่นะครับ dashboard นะครับ เป็นหน้า dashboard แล้วก็มีนี่สำหรับของเด็กนี่ อันนี้จะเป็น พวกมัลติมีเดียหรือการดูหนังเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเพลงนะครับ เพลงตัวนี้มันจะให้เราเชื่อมต่อกับเจ้าตัวแอป ไอตัวแอปที่เชื่อมต่อกับเจ้าตัวเนี้ยใน Play Store มีแล้วนะครับ ให้ลงทะเบียน เชื่อว่าไอตัวเนี้ยในอนาคตเนี่ยมันนำเข้ามาเป็น global version อย่างแน่นอนนะครับ และเผลอๆเนี่ยน่าจะเป็น XiaoAi แบบเวอร์ชันที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงนะครับ ตอนนี้ มันต้องให้โหลดแอป QQ Music ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่านหนังสือนะครับก็จะเป็นหนังสือนิยายอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นใครเป็นสายนิยายเนาะอยู่จีนเนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ในราคาหลักพันอ่ะ คุณสามารถแบบได้ dashboard ที่อะไรที่อลังการนี้มาก อันนี้ก็จะเป็นโหมดเด็กนะครับ ก็แบบให้เสริมสร้างพัฒนาการมีการสอนพวก A B C D หรือพวกภาษาอังกฤษต่างๆเป็นสื่อการเรียนการสอนชนิดหนึ่งนะครับสำหรับเด็กเด็กที่อายุประมาณ 3-4 ขวบประมาณนี้ที่กำลังซนอ่ะก็ให้เขาสามารถตั้งให้เขาดูอะไรก็ได้นะครับสบายๆเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม setting ต่างๆนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีเป็นคำแนะนำต่างๆที่ใช้กับเจ้าตัว Mi Home อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีเห็นไหมก็จะมีสามารถโทรออกได้นะครับแล้วก็มี VTV นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเซิร์ฟจีนเนาะ service ของจีนนะครับและที่สำคัญนะใครเป็นสายแอปพลิเคชันนี่แอปพลิเคชันเยอะมากเห็นไหมนี่แค่นี้ก็เยอะมากแล้วนี่ใครชอบดู TikTok ตัวนี้มีครับมี TikTok ให้ด้วยอ่ะก็น่าจะใช้กับเวอร์ชันของจีนนะครับแต่ถ้าเราใช้ Account น่าจะสามารถเปลี่ยน Account ได้นะก็คือเราสามารถสแกนนะครับแล้วก็ล็อกอินน่าจะประมาณนั้นนะครับ เสียงโอ้ แค่นี้ครับโอ้โหสุดเสียงแบบ เสียงถือว่าค่อนข้างมีมิตินะมีมิติเยอะเลยแหละถ้าแบบ เอามาเชื่อมต่อเพลงไทยได้จะโอเคเยี่ยมมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มตรงกลางเนี่ยเป็นปุ่มเหมือน unlock เครื่องล็อกเครื่องเนาะนี่เห็นไหมพอเปิดมาเราจบไปที่นี้ตอนนี้เนาะตัว TikTok นะครับวิธีย้อนกลับนะครับย้อนกลับง่ายๆเลยก็เลื่อนย้อนแค่นี้เองนะครับง่ายๆ นะครับก็จะมีเป็น service ของเขาเนาะก็จะมีTikTok นะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนตัวตัดต่อวิดีโอแล้วก็แอปของ Mi เองแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกเกมพวกอะไรต่างๆนะครับก็มีแอปรูปนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสภาพอากาศนะครับพวกสภาพอากาศใช้เวลาสักพักนึงนะครับในการที่จะ generate เนาะเดี๋ยวผมขอข้ามแล้วกันมันค่อนข้างช้าก็จะมีแกลเลอรี่ภาพที่สามารถดึงมาจากเจ้าตัวโทรศัพท์ที่เราเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็จะมี Bilibili นะครับ Bilibili ก็จะอารมณ์แบบ YouTube ในประเทศจีนนะครับประมาณนี้นะครับผมจะไม่ได้เจาะลึกตัวแอปมากนะครับเราจะมาในส่วนของ Mi Home กันบ้างนะครับ เห็นได้ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับมันมีภาษาไทยด้วยนะถ้าเราตั้งค่าในตัว Mi Home เนี่ยมันจะมีภาษาไทยมาให้เราด้วยนะครับก็คือตัวนี้มันรองรับภาษาไทยอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่มีใครที่จะไปทำ ROM เพื่อจะรองรับมันออกมาเท่านั้นเองนะครับเนี่ยมันมีภาษาไทยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมัน based on Android อยู่แล้วนะครับเนี่ยคุณก็สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้หมดเลยเนี่ยห้องน้ำเนี่ยอันนี้ก็คือห้องน้ำห้องทำงานห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับเสืออาชงชือ ไคเตอร์
开了。
เห็นไหม พอไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้คือให้เปิดไฟนะครับตัวแอปพลิเคชันจะรู้เลยว่าให้ผมกดปิดกดเปิดก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับมันก็ถ้าคนที่รู้ภาษาจีนดีๆเนี่ยสามารถใช้งานมันได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอ๋อลืมเดี๋ยวเปิดหนังให้ดู